สมหญิงบัวบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญเขต1พรรคเพื่อไทย ดิฉันขอนำปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชน อำเภอหัวตะพาน บ้านโคกเลาะ หมู่ 3 หมู่ 7 หมู่ 8 และบ้านแสนสุขหมู่ 10 ตำบลหนองแก้วซึ่งมีความต้องการที่จะขยายเขตไฟฟ้า เพื่อที่อยู่อาศัยและก็ทำการเกษตร เนื่องจากหมู่บ้านเดิมเป็นหมู่บ้านที่คับแคบแออัด สมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นต้องการที่จะขยายหมู่บ้านออกไปและทำการเกษตร เพื่อ มีรายได้ในการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ ซึ่งมีประชากรทั้งหมด4หมู่ประมาณ 2,000 คน ดิฉันฝากท่านประธานได้ นำเรียนท่าน กระทรวงมหาดไทยเพื่อจะสนับสนุนงบประมาณในการขยายเขตไฟฟ้า ดิฉันได้เคยหารือหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่ได้รับงบประมาณวันนี้ดิฉันได้นำโครงการและก็ข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน และเอกสารจากทางไฟฟ้า ผ่านท่านประธานอย่างไปกระทรวงมหาดไทย อันนี้ เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องโควิดบ้านเรือนติดกันแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่อยากฝากท่านประธานขอส่งเอกสารผ่านท่านประธานค่ะขอบพระคุณมากค่ะ